วันนี้ผมนำรถเก๋งปีใหม่ๆ พร้อมโปรโมชั่นจัดเต็มผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาท จะเป็นคันไหนนั้นตามผมมาชมเลยครับ
Watch the sand fall in line. We're out of time into the infinite. And you're my rise to our
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถเก๋งปีใหม่ๆผ่อนโคตรถูกนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทนะครับตามผมมาเลยว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ คันนี้เลย SUZUKI CELERIO นะครับคันนี้ปี 2018 นะครับผมเป็นตัว GL นะครับคันนี้อย่างสวยเลยนะเกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาท โปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมดอกเบี้ย 2.99% ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับคันนี้ อย่างสวยอย่างจำนะเรามาดูกันที่ออปชั่นกันหน่อย ออปชั่นคันนี้นะครับตัวรถเป็นสีดำแบบนี้นะครับสีดำจากศูนย์เดิมโรงงานเลยครับผมสีเต็มนะตีไว้ 99% นะสีอย่างสวยอย่างว้าวเลยคันนี้ มาที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับผมโลโก้ซูซูกินะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะด้านหน้าอย่างสวยเลยนะ เป็นออกแบบสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ มาดูกันต่อที่ไฟหน้านะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าหลอดไฟฮาโลเจนนะครับผมไฟหลีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลย อย่างแจ่มเลยนะครับผม เรามารับชมกันต่อที่ด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้เป็นล้อเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นล้อขอบ 14 นะครับอย่างสวยเลยนะดอกยางใหม่ๆแบบนี้เลยดอกยางเต็มเปี้ยนะครับผมอย่างสวยอย่างว้าวเลยนะคันนี้สีเต็มมาให้นะครับผมด้านข้างมีคิ้วกันชนคิ้วขออภัยครับ ตรงนี้เป็นคิ้วประตูด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะครับชุดแต่งรอบคันเป็นสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยนะครับเราตามมาดูกันที่ด้านหลังต่อเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับมารับชมกันที่ด้านหลังต่อนะครับเป็นไฟท้ายตรงนี้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยนะครับผม ด้านหลังเป็นแฮชแบ็กนะครับเปิด ท้ายได้เลยนะครับรุ่นนี้อย่างว้าวเลยนะ5 ประตูนะครับคันนี้ กว้างขวางนะครับผมเก็บของได้เยอะนะครับตรงนี้ ด้านท้ายก็จะเป็น โลโก้ของเขาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับซูซูกินะครับผมเซเลริโอตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับไฟเบรกจุดที่3สเกิร์ตท้ายรอบคันอย่างสวยอย่างว้าวอย่างแจ่มนะครับผมคันนี้ โอเคเราไปรับชมกันต่อที่ภายในกันเลยครับ เรามารับชมกันต่อกันที่ภายในนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเลยนะครับอันดับแรก โอเคสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับเครื่องยังนิ่มเลยนะครับสตาร์ทขึ้นมานี่ เงียบกริบนะครับผม เรามาต่อกันที่ภายในอีกนิดนึงนะครับผมมาดูกันที่คอนโซลนะคอนโซลจะเป็นคอนโซลเดิมสีดำแบบนี้เลยนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ระบบความปลอดภัยสุดยอดดีเยี่ยมคันนี้นะครับผมมาที่คอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางก็จะเป็นระบบเครื่องเสียงของเขานะครับ CD เล่นได้นะครับวิทยุ AM FM นะครับผมตรงนี้ AUX USB เสียบเล่นโทรศัพท์ออกไปทางผ่านลำโพงได้เลยนะครับอย่างสวยอย่างแจ่มเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับเรามาต่อกันที่เลขไมล์นะ วิ่งมาน้อยหรือโคตรน้อยเลยครับคันนี้วิ่งมาเพียง 36,254 กิโลเมตรเท่านั้นเอง อย่างสุดเลยนะคันนี้ระบบภายในก็ดีทุกอย่างนะครับผมสวยงามระบบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนคันนี้ มาดูกันที่เกียร์นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมขับขี่ง่ายสะดวกสบายนะครับพวกนี้ผู้หญิงขับได้ใครๆก็ขับได้นะครับไปไกลมาไหนไม่สะดวก ไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะครับผมใช้เท้าแค่เท้าเดียวในการขับขี่นะครับ ส่วนประตูนะครับจะปรับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะคันนี้อย่างสุดอย่างว้าวนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับผมไม่เปื้อนไม่อะไรนะครับผมสวยงามด้านหลัง โอเคเลยเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยครับ เรามารับชมกันต่อที่ห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะครับเครื่อง 1.0 นะคันนี้เป็นใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับคันนี้ ระบบเครื่องเดิมหมดเลยปี 2018 ไม่ต้องพูดถึงนะครับสวยกริบนะครับผม เงาวับนะครับคันนี้อย่างแจ่มเลยนะระบบเบรก ABS มีมาให้นะครับผม เดิมหมดเลยนะครับผม คานเดิมคานหน้าเดิมนะครับด้านข้างไม่เคยชนหนักชนเบามานะครับผมคันนี้มาใหม่ๆเลยนะครับแบบนี้เลยอย่างสวยอย่างแจ่มนะครับฝากระโปรงเดิมกริบนะครับผม ไม่มีการชนหนักชนเบามานะครับร่องรอยยังสวยเลยนะน็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยครับผม โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับ Suzuki Celerio นะครับ 1.0 GL เกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับคันนี้ผมเปิดราคาเพียง 239,000 บาทนะครับเปิดราคาโคตรเบานะครับ 239,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ใครได้ไปอย่างว้าวเลยนะไมล์ก็วิ่งมาน้อยการขับขี่โคตรดีโคตรประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมมีโปรโมชั่นจัดให้ลูกค้าเลยโปรโมชั่นฟรีดาวน์โปรโมชั่นออกรถ0 บาทโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% 12 เดือนโปรโมชั่นดอกเบี้ย 2.99 ตลอดอายุสัญญานะครับผมคันนี้แถมอะไรบ้างนะครับผม มีพรบภาษีประกันนะครับผมแถมให้เลยนะครับ ค่าจัดค่าโอนแถมออกให้อีกนะครับผมไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้า ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชมคลิปผ่าน YouTube หรือผ่านแฟนเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานผมด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจครับสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์ 094-9420440 ครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับขอบคุณครับ